ไข่เจียวทรงเครื่องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม
เป็น Product ครับ
เป็น Product ก่อนมันเป็นสินค้าก่อนแต่ว่า
แล้วพอลิซ่าเป็นคนเจียว มันก็มี power มากกว่าปกติ แต่ลิซ่าไปทำในเชิงสาธิตไง
ครับ อ่า
ไม่ได้พามา
ครับ
กินที่ตรงนั้นตรงนี้
อ่า
เพราะพอจบกิจกรรมการสาธิตครั้งนั้นมันก็เลยจบไปมันก็ติดอยู่ในใจคนนิดหนึ่งว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าไข่เจียว
อ่า ครับ
อยู่ในโลกใบนี้เมื่อเทียบกับไข่เจียวเจ๊ไฝอ่ะ
เนี่ยกำลังจะถามไข่เจียวเจ๊ไฝ
ไข่เจียวเจ๊ไฝมีซอฟต์พาวเวอร์มากกว่าไข่เจียวลิซ่า
เพราะ
เพราะกระบวนการที่ลิซ่าทำเป็นกระบวนการสาธิต
อ่า
กระบวนการที่เจ๊ไฝทำมีอยู่จริงมาได้ทุกเมื่อมาแล้วได้กิน
อืมครับ
แล้วมันก็มีคนพาเจ๊ไฝข้ามน้ำข้ามทะเลไปโชว์เจ๊ไฝก็มีเครดิตอะไม่ใช่บุคคลธรรมดาแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าแล้วก็เชฟดังๆก็มาเจอเจ๊ไฝใครต่อใครก็มา
แล้วก็มีมิชลินรับรองด้วยเงี้ย
อืมครับ
นั้นเจ๊ไฝจึงเป็นแหล่งที่พอคุณเห็นแล้วเกิดพลังเหนี่ยวนำให้คุณอยากกินคุณมาได้
ครับ
แต่ว่าลิซ่ามันคือ อีเวนต์หนึ่งครั้งแล้วจบไป
ครับ
ของเธอ
อืม
เป็นการแสดงของเธอหนึ่งครั้ง
อืม
คนก็เลยเสพลิซ่าไม่ใช่เสพไข่เจียว
อืมครับ
เป็นหลัก
เอ้าน้ำปลาพริกเขาบอกเขาดังขึ้นนะ
ยังคงติดตามลิซ่าอยู่แต่ไม่ได้เกิดความอยากกินไข่เจียว
อ่า ครับ
มากเท่ากับการอยากกินไข่เจียวเจ๊ไฝ
ครับอืม
เพราะว่า โอ้โหได้ข่าวว่ามันอร่อยคนมาก็ต้องสั่ง
ครับ
ได้มิชลินด้วย
อ่า
แพงด้วย <laughs> วิธีการทำก็โลดโผนด้วยนะฮะไม่ใช่ง่ายๆอย่างเงี้ย
<laughs> รอนานด้วย อะไรทั้งหลาย อ่า
เห็นไหมเนี่ยไข่เจียวเจ๊ไฝ
แนวทางของพวกมิชลินพวกอะไรเงี้ยพวก เชลชวนชิมเปิดพิสดาร
มันคือกระบวนการที่ทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์มาแต่ไหนแต่ไร
อ่า ใช่ไหม ครับ
ทำไมเราไปกินเพราะว่าอันนี้แม่ช้อยไปรำไง
อ่าใช่ใช่
นั่นน่ะ กระบวนการมีแม่ช้อยแล้วให้แม่ช้อยไปติด ตรา
ครับ
มันทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ที่คนอยากไปกินหรือขับรถผ่านเชื่อเลยนะครับแล้วก็แวะเลยการตัดสินใจเกิดขึ้นทันทีการใช้จ่ายการบริโภคเกิดขึ้นทันที
อ่า ใช่
อย่างนี้ครับ
อืมครับ
ผมถึงบอกว่านายกเศรษฐาไม่ลองไปทุ่งดอกบัวตองดูเหรอเพื่อนายกจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
อ่า เพราะดึงคนไป
ใช่
ไปดูไปช่วยอืม
คือ นายกก็มีคนที่รักชอบนะนึกออกไหม
นายกกำลังจะไปครมสัญจรที่ หนองบัวลำพูหรือบึงกาฬเนี่ยหนองบัวลำพู ควรจะไปทำอะไรไหม
พี่เวลาไปอย่างนั้นน่ะ มัน feel มันไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็คุณไปราชการไง
ครับ
นายกลองควงลูกชายกล้ามล่ำของนายกไปสิ ที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันไม่ใช่งานราชการน่ะ
อืม ลูกชายอยู่ต่างประเทศไง
ก็บินกลับมาแป๊บเดียวแหละพิธายังบินกลับมาทันงานศพพ่อเลย
<laughs>
ใช่ไหม
อ่า อืม
มันไม่ยากหรอกถ้าจะทำอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ่าแนะนำใช่ไหมว่าให้ ท่านนายกเนี่ยเรียกลูกชายกลับมา
ลูกชายนายกได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นายกไม่เป็นแล้วนายกเกินวัย นึกออกไหม นายกเกินวัยที่คนจะรู้สึกถึงพลังของ charisma ของนายกอ่ะ
ครับ
ก็แค่ชื่นชมในฐานะผู้นำเศรษฐีนักธุรกิจนะแต่ว่า
อืม
พลังที่อยากจะไปเจออยากจะไปถ่ายรูปในจุดเดียวกับท่านนายกอ่ะ มันจะต้องรุ่นลูกแล้วล่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอืมนี่คือทุ่งบัวตอง
ตอนนี้บานถึงเดือนธันวาโน่นเลยครับไปเที่ยวได้เลยบานแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้บานแล้วนะครับโอ้ครับอ้าว
บานเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ ก็เชิญชวนนะครับถ้ามี เวลาหรือว่าที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ก็แวะไปได้นะครับ
ถ้ายัง